โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกตัวรัน Delta ใน iOS นะครับเป็นตัวเวอร์ชัน687 นั่นเองนะครับทุกคนส่วนตัวรันใน Android นะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชัน687 เช่นเดียวกันนะครับในตอนนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับสำหรับใครที่ขึ้นอัปเดตนะครับผมก็สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าที่ผมได้ลงไปได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับ iOS นะครับผมก่อนแรกเลยนะครับก็ท่านผู้ชมทำการถอนการติดตั้งตัวรันเก่าออกไปได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะครับผมสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดตัวรัน Delta ใน iOS นะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องมีก็จะเป็นแอป KSign ตัวนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับผมหรือไม่รู้วิธีการดาวน์โหลดก็สามารถดูตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับในคลิปนั้นผมก็ได้สอนไว้อย่างละเอียดเลยนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมดาวน์โหลดตัว KSign มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับต่อมาก็จะเป็นการดาวน์โหลดตัวรันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสามารถดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ทำตามไปทีละขั้นตอนได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นั่นเองนะครับในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดนะครับก็จะมีให้ดาวน์โหลดอยู่ 2 ช่องทางนะครับก็จะมีเป็นลิงก์หลักแล้วก็ลิงก์สำรองนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมโดยผมจะเลือกดาวน์โหลดเป็นในลิงก์สำรองนั่นเองนะครับเพราะว่ามันดาวน์โหลดไวมากๆนั่นเองนะครับทุกคนก็กดเข้าไปนะครับผมหลังจากนั้นก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างนะครับให้เรากด save นะครับหลังจากที่กด save เสร็จแล้วนะครับก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Open in หรือเปิดด้วยได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมกดไปที่ Save to File นั่นเองนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมจำให้ได้นะครับว่าท่านผู้ชมไปเซฟไฟล์ตัวรัน Delta ไว้ที่ไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็กดไปที่ Save หรือบันทึกมุมขวาบนได้เลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมออกจากเบราว์เซอร์มานะครับผมแล้วก็เข้าไปที่แอป KSign นั่นเองนะครับหากท่านผู้ชมดาวน์โหลดแอป KSign มาแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมไปดาวน์โหลด Kirk ไว้ด้วยนั่นเองนะทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็กดไปที่รูปบวกมุมขวาบนนะครับแล้วก็ import ไฟล์นั่นเองนะครับจากนั้นไปหาไฟล์ตัวรัน Delta ที่เราเซฟเอาไว้นั่นเองนะครับซึ่งผมเซฟไว้ที่ on my phone ก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดติ๊กไปที่ไฟล์ตัวรัน Delta กดไปที่ Open หรือเปิดมุมขวาบนได้เลยนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นการ import ไฟล์ตัวรัน Delta นะครับเข้ามาที่ KSign แบบนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็แตะไปที่ไฟล์ตัวรัน Delta 1ทีนะครับผมแล้วก็กดไปที่ import to library ได้เลยนะครับเมนูที่ 3 นั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับก็ import ไปแบบนี้เลยนะครับผมแต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับผมที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับจะไม่สามารถกดไปที่ import to library ได้นั่นเองนะครับก็คือมันจะไม่มีเมนูตัวนั้นนั่นเองนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำก็คือกดไปที่ rename นะครับผมแล้วก็ลบคำว่า .zip ออกนั่นเองนะครับแล้วก็กด rename ไปได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดไปที่ import to library ได้เลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่เมนูด้านล่างนะครับที่มันเขียนว่า library นั่นเองนะครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะเจอตัวรัน Delta ขึ้นมาแบบนี้ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ไฟล์ตัวรัน Delta 1ทีนะครับแล้วก็กดไปที่เมนูแรกนะครับ Sign and Install นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มสีฟ้าด้านล่างนะครับผม Start Signing นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็รอมาติดตั้งแพ็กเกจสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับมันก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้กดไปที่ install หรือติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมรอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับจนกว่ามันจะเขียนว่า complete นั่นเองนะครับเมื่อมันขึ้นว่า complete เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถออกจากแอป KSign มาได้เลยนั่นเองนะครับผม รอทางตัวรันมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับผมเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าตัวรันได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ไปล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ผมก็ลอง test เข้า map ดูนะครับปรากฏว่าทางตัวรันเนี่ยนะครับก็ขึ้นตามปกติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนอาจจะดาวน์โหลดนานหน่อยนะครับผมก็รอไปใน map สักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับเมื่อตัวรันมันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็อาจจะยังเล่นไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องไปหา key ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการหา key ผมก็คาดว่าหลายๆคนน่าจะหากันเป็นแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็ไปหา key อะไรเรียบร้อยนะผมถึงจะสามารถใช้ตัวรันได้นั่นเองนะครับในส่วนวิธีการหา key ก็เหมือนเดิมตามปกติเลยนะครับผมเราสามารถบายพาสได้นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากทุกผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ